เรียกร้องกันมาเยอะนะฮะสำหรับมิตซูบิชินะฮะคันนี้ก็จัดให้เป็นปาเจโร่เครื่อง 2.4 เดิมๆ standard คันนี้มาใส่กล่องดู
ใช่
นี
อ๋อไม่ได้ให้เหยียบเหรอ
่ เดี๋ยวผมจะโยกกล่องเล่นดูเดี๋ยวผมจะเดาะกล่องเล่นนี่เป็นไงขึ้นลงขึ้นลง
เหยียดเค เหยียดเค
slow ถ้าสมมุติเจ๋งขับและเจ๋งจูนจะเป็นยังไงปุ๊บ ก็เป็นแบบนี้แล้วฮะท่านผู้ชมกลับมา นี่กลายเป็นอ้วนอ้าวแล้วสมมติถ้าอ้วนจูนแล้วอ้วนขับด้วยจะเป็นยังไงไปดูปุ๊บ เอาขับไปดิอ้วน
โอเค
พอแล้วเดี๋ยวไม่เนียนปึ๊บ
ไม่มีควัน
เดิมๆก็แรงแล้วลูกนี้ไม่ต้องใส่นะกล่องอะ
ไม่ใช่ รถลูกค้า
ไอ้เหี้ยจะใส่ทำไมรถเดิมๆก็แรงนะ
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเมียด่าเพราะเดี๋ยวเมียขับไม่ได้
เดี๋ยวบอกไม่กลัวเมีย
ไม่เมีย โธ่
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
อย่าเอาคลิปคำว่ากลัวเมียออกเลยนะ
อันนี้วิ่งดีปกตินะผมไม่ได้มีจ้างมารีวิวนะ
ไม่โอเคพี่ถูกใจมากผมบอกเลย
ไม่ ไม่ได้บังคับว่าต้องให้พูดว่าวิ่งดีนะ
ไม
อันนี้จากความรู้สึกเลย
่ ใช่ครับความรู้สึกเลยคือว่าดีกว่าเดิมทุกอย่างดีจบ
ใช่ไหม อ่า
สวัสดีครับเรียกร้องกันมาเยอะนะฮะสำหรับมิตซูบิชินะฮะคันนี้ก็จัดให้เป็นปาเจโร่เครื่อง 2.4 เดิมๆ standard ไม่ต้องถามรู้ได้ไงว่าเป็น 2.4 แม่งมีอยู่เครื่องเดียว 2.4 อย่างเดียวหน้านี้โอเคคันนี้ก็ standard นะฮะมาจากพระนครศรี
ไอ
อยุธยาโอเคคันนี้เดิมๆ standard ล้อตัวนี้เป็นล้อจากโรงงานนะฮะอยากรู้ไซส์ยางอีกไหมล่ะไอสัตว์เดี๋ยวดูให้อ่ะ โอเค
ล้อเดิมเก่าเหรอ
คันนี้เป็น265 60 18นะฮะโช้คน่าจะเป็น Profender เห็นสีฟ้าอยู่ข้างใน โอเคตรงนี้สูงจากโรงงาน step นี้เลยนะไม่ทำอะไรเพิ่มเติมช่วงท้ายก็ไม่มีอะไรมีชุดโครเมียมเล็กๆท่อเดิม standard จากโรงงาน มีสติกเกอร์เบาๆ Radio Mark คืออะไรก็ไม่รู้ป่ะเดี๋ยวไปจูนกันดีกว่า รถรุ่นนี้นะฮะเหมาะกับสายกีฬาเป็นอย่างยิ่งนะฮะพวกที่ชอบการกีฬาและพวกนี้เหมาะกับรถรุ่นนี้มาก
ทำไมอ่ะ
ปาเจโร่สปอร์ต
เย็นแค่
สปอร์ตนี่แปลว่าอะไรวะ เอาเจ๊ง
มันแปลได้หลายอย่างไง
แปลว่าอย่างเช่น
อ่าทั้งรถแล้วก็ทั้งกีฬา ประมาณนี้
เอาเหรอกูต้องเล่นมุกใหม่ดิ
ใช่
พอแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไม่
คันนี้ผมชอบนี่มากเลยนะปัด
โอ้นี่เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลย
เป็นดิจิตอลนะฮะเป็นจอแบบโคตรเฟี้ยว ลองเบิ้ลดูดิแม่งไม่หน่วงเลยนะ ดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นแบบไวมาก
อืม
สวยมาก น่าจะเฉพาะตัวท็อปอะมั้งที่ขึ้นแบบเนี้ย
เหรอเอ้ยตัวถ้าตัวใหม่ก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละมั้ง
เหรอ
อืมแต่
เออแต่เฟี้ยวจริง นี่พี่เขาลืมกระเป๋าตังค์ไว้ด้วยเนี่ย เอาซะหน่อยไหมช่วงนี้ไม่ค่อยมีด้วย
ใจเย็น เราเดี๋ยวเราทำงานแล้วเราก็มี
ผมบอกเลยนะฮะ มาที่ผมเนี่ยไว้ใจผมได้ต่อให้คุณวางเงินไว้ตรงนี้10 ล้าน ยังไงต้องอยู่9
ไม่เอา
ล้านแน่นอน
แล้วอีกร้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่งอยู่ข้างล่างยังไงก็นับเอาดิ ไม่เอาหรอกโอ้เสียชื่อหมด
อ๋อ เออใช่
ถ้ามันไม่มากพออ่ะ
เดี๋ยวหยิบมาสัก100ไหม
นะไอ้เหี้ย มีปิด กูไม่ดูหรอกไอ้เหี้ยนอกจากไอ้เจ๋งนู่นน่ะ
เอา
กลิ่นนี้เพิ่งสระผมมาเลยเนี่ยกลิ่นเนี่ย ยังเปียกๆอยู่เลยกูว่าใช่
น่าจะรีบไปทำงาน
ไม่ใช่เมื่อก่อนกูก็อย่างนี้นะก่อนไปโรงเรียนนะกูสระผมเสร็จกูก็ขี่รถมาเลยเดี๋ยวมันแห้งเอง
ใช่เหรอ อ๋อ
เหมือนเป่าผมอะ
เออผมไม่เคยได้ feel นั้นเลย
ทำไมอะ
ไม่ได้อาบน้ำตอนเช้า
เดี๋ยวนี้มันต้องถึงกับขนาดขายตัวเลยเหรอเนี่ย
ขายจริง
นี่มึงขายตัวเองเลยเนี่ยเจ๋ง มันคือจิตวิญญาณมึงนะเว้ยมึงจะมาบอกคนอื่นเขาได้ยังไงมึงไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าอ่ะเขาก็รู้หมดสิ โอ้วัยรุ่น
มันเสียเวลานอนเราอะ
มึงเชื่อป่ะมันต้องมีคนแบบมึงบ้างแหละ
ใช่
โดยเฉพาะในอู่เราอะ
มีอยู่แล้ว
ยิ่งในห้องตัดต่อเนี่ย
เฮ้ย
มันต้องมีบ้างแหละแต่พอถามปุ๊บมันก็บอกเฮ้ยใช่หรอ
แล้วล่ะ
ใครเขาจะไม่อาบกันต้องมีบ้างแหละ แต่เราจะไม่รู้หรอก
อืมใช่ ถ้าไม่เขาไม่มีใครบอก
แต่ว่าคนอื่นเขาไม่มีกลิ่นตัวไง มีมึงคนเดียวเลย อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวคนดูรู้
เออใช่
ว่ามึงเป็นเจ้าของสวนมะนาว
ปลอมตัวมา
ตัดต่อขอมะนาวหลายๆลูกหน่อย ไอ้เฮียบอกเจ้าของสวนมะนาวเดี๋ยวแม่งขึ้นให้ลูกเดียว
แม่ง อ๋อ
เอาให้มันสมฐานะเจ้าของสวนมะนาวหน่อยขึ้นมา เป็นไงแล้ว
ยังเท่ แหมลูกเล่นเยอะจริงๆนะทีมตัดต่อทีมนี้
หางานให้เขาหน่อย เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ บางคนถามว่าอ้าวคันนี้มาทำอะไรเนี่ยลืมไปเลยรีวิวกับรถคันนี้มาใส่กล่องดู
ใช่
นี
อ๋อไม่ได้ให้เหยียบเหรอ
่ เดี๋ยวผมจะโยกกล่องเล่นดูเดี๋ยวผมจะดอกกล่องเล่นนี่เป็นไงขึ้นลงขึ้นลงสโลว์เดี๋ยวผมจะเสกให้กล่องลอยเฮ้ย
เหยียบเค เหยียบเค โอ้ย โอ้ นี่ลอยจริงด้วย
ลอยขึ้น ลอยขึ้นลอยขึ้น
เฮ้ย
สายตามึงต้องเปลี่ยนตามกล่องที่ลอยด้วยดิมันจะได้เนียนเฮ้ยลอย
เออ เออเปลี่ยนโอเค โอ้
ยังไม่ลอยเลยหูยอะไรล่ะ
โห โอ้จะโค้งอยู่
อ๋อ
พี่ก็ให้ดูไม่ดูโค้งเลย
โอเคนะฮะเอา ให้ตัดต่อเขาได้ฝึกทำนู่นทำนี่บ้างอะไรเนี้ย
ต้องมีด่าในใจมึงรู้
อ่ะไม่เชื่อดูถ้าสมมุติเจ๋งขับแล้วเจ๋งจูนจะเป็นยังไงปุ๊บ ก็เป็นแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชมกลับมา นี่กลายเป็นอ้วนอ้าวแล้วสมมติถ้าอ้วนจูนแล้วอ้วนขับด้วยจะเป็นยังไงไปดูปุ๊บ เอาขับไปดิอ้วน
โอเค
พอแล้วเดี๋ยวไม่เนียนปุ๊บ สนุกสนุกกันไปวัยรุ่น
มันต้องสลับหน้า
มันก็ตัดแค่หน้าแล้วก็ไปใส่ไม่ต้องถึงกับเนียนมากแบบแค่ไอ้นี่เฉย ฝึกกันไป เดี๋ยวว่างไงเดี๋ยวว่างกลัวไม่มีอะไรทำจัดให้
อ๋อ
มีอะไรกัน
โอ้เจอคลิปนี้ไปพวกยังมี
อะ
น้องมันน่าจะไม่มีเวลาว่างแล้วโดนคลิปนี้ไปเลย น่าจะนานตรงหาสวนมะนาวด้วย
เอากลับรถยังไม่ได้จูนเลยเนี่ยรับไปโอนก่อนไหมร้อนตายหาแล้วมั้งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วดอกมันยืนร้องหน้า
นู่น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 
มอไซค์
เดินเป็นบอยแบนด์เลยสัตว์ เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาอดวิ่งดิอดวิ่งดิ เร็ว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  ล็อกประตูแม่งเลยชึบเรียบร้อยเปิดไม่ได้ <laughs> ไปเจ๋ง เอาไอ้เหี้ย
เอา พี่บอกไปเอา
ให้ขับรถไป ไม่ใช่เปิดประตูให้มันโถ่เอ้ย
ไม่ทันเลยโอนลงไปใหม่ดิ
ไม่ทันแล้ว โอ้ ยังไม่ได้จูนเลย มัวแต่โม้เรื่องเจ้าของสวนมะนาว ลองเหยียบดูก่อนนี้เดิมๆ นี่ท่อเดิมเหยียบได้นะปกติจะไม่เหยียบแถวๆนี้
ใช่ไม่มีควัน
เดิมๆก็แล้วลูกเนี้ย
เออ
ไม่ต้องใส่นะกล่องอะ
ไม่ใช่ รถลูกค้า
ไอ้เหี้ยจะใส่ทำไมรถเดิมๆก็แรงนะ
ลูกค้าอยากได้เพิ่ม
คือถ้าเป็น 1.9 ถ้าเป็นรีโวอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจว่าทำไมถึงมาใส่กล่องแต่ปาเจโร่นี่ดิมันวิ่งอยู่แล้วเอาเหยียบไป
ใช่ เกียร์กระชับด้วย
เนี่ยมัน พออ่ะแต่เหตุผลที่มาใส่กล่องเพราะว่า อาจจะแบบเห็นเขาแล้วก็อยากทำตามบ้างอะไรแบบนี้แต่บอกไว้เลยว่า
หรือไม่ก็ไม่พอตี
มันดีขึ้นจริงอ่ะลองเหยียบดู
ใช่
นิดนึงนิดนึง เลื่อน
โอ้ยคนละเรื่อง ไม่นิดไม่นิด
เบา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 ท่อมันเบาไงเลยไม่ค่อยได้ยิน
ใช่
มีควันไหม
ไม่มีเลย
เริ่มแล้ว ปิดจกหน่อยท่อมันเงียบ อ่ะไป ดูควันด้วย
ไม่มีโอ้ยโปรยโปรยโปรยท้ายไปโปรย
เริ่มไปนะ ลดลงไหม
ถ้าหมวดสองเพิ่มได้
โหมดหนึ่ง
หมวดหนึ่งลดนิดเดียวพอเลย ลดแค่ช่วงท้ายอ่ะ พี่เขาบอกถ่ายได้ไม่ได้แอบเมียมา
ไม่ได้แอบมีอนุญาตแล้ว
เมียคนไหนอนุญาตพี่
3,500
เมีย3,500อะไร
ไม่ใช่กล่อง3,500
อ๋อนึกว่าซื้อเมียมา 3,500อ๋อบอกเขากล่อง3,500
เย็ดแค่
ใช่
แล้วผมบอกไปในคลิปแล้ว9,900
อ๋อไม่เป็นไรผมพูดเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เอาน้ำลาย
แต่พี่เก่งนี่เขาเสร็จไวใช่ปะ
เสร็จไปพี่เจ๋งก็เสร็จไป
ไม่ไปด้วยแล้วได้ไหม เดี๋ยว
ไปไหนพี่
มึงไวแค่ไหนพี่เขาไวกว่า
เฮ้ยไปไหนพี่
เดี๋ยวกลับรถไปนู้นด้วย
กลับไปไหนอะ
รีโมทอยู่ไหนวะเนี่ย
รีโมทอะไร
อ๋อโอเคไป
คู่กันไปไหนดี
ใช่
กลับไปไหนดี
เดี๋ยวตรงไปก่อนพี่เดี๋ยวบอกทาง อันนี้เมียมาด้วย
ไม่ได้มา ลูกไม่ค่อยสบายแล้วว่าจะไม่ได้มาเลย
แสดงว่าเมียไว้ใจ
โอ้ยเราคนดีพี่
เนาะ ใช่เราคนดีเมียไว้ใจอยู่แล้ว
ธรรมดา
แหมดีไม่ห่างเหินจริงๆ
ดีไปหมดแล้ว
นี่ถ่ายอยู่นะโอเคเดี๋ยวกลับนี่ก็ได้พี่
ได้เลย
กระซิบทำไมเนี่ย
ได้เลย
เหมือนแอบทำอะไรกัน
ไอ้ร้านใหม่อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เรียบมอเตอร์เวย์ของห้าลำลูกกา
โอ๊ยลืม ด่าแน่เลย
เดี๋ยวโดนด่า
แล้วครับ
พวกกันพวกกัน
อืม
เออแล้วเขาปิดเดี๋ยวปกติตรงนี้มันจอดรถได้
อืม เขาปิดไง
ใช่
แล้วปรับโหมดอะไรอยู่
เออ ศูนย์พี่ใช่ศูนย์รถเดิมอื่นไหม
ศูนย์ ก็อืดนะพี่อืดใช่ก็พออืดอยู่แล้วไอ้ส่วนมากปาเจโร่ตัวนี้เขามาติดตั้งบ่อยเยอะนะ
เหรอ แสดง เยอะพี่
ใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆแล้วมันเดิมมันวิ่งดีจากโรงงานอยู่แล้วพี่น่าจะชินน่าจะไม่พอตีนพี่
คือ ใช่ ไม่ <laughs> คือมันวิ่งดีอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ผมชอบเวลาเราจะแซงอะไรเงี้ยมันจะอืด
อ่าให้มันทันใจขึ้นหน่อย
ขนาดผมติดไอ้ก่อนเร่งไฟฟ้ามาแล้วผมปรับไป7แล้ว
คันเร่งไฟฟ้า อืม
อืม
ก็ยังอืดอยู่
อืมนั่นหรอ
จริงๆมันไม่ได้อืดแล้วมันน่าจะเป็นที่พี่มากกว่า
จริงปะจริงปะเนี่ย
<laughs> น่าจะแบบไม่พอตีนเลยนะ โอ้เป็นเหมือนกันที่ขี่รถเดิมก็หงุดหงิดเหมือนกัน
แต่ว่าขับเดิมๆมาดีแล้วแต่ก็ใส่กล่องให้มันดีขึ้นก็เลยใช่ครับ
กระฉับกระเฉงขึ้น แต่ถ้าอนาคตอยากปลดความเร็วไปก็เข้ามา remap ได้นะ
เอาไว้ก่อนพี่ประกันยังไม่หมดเลย เดี๋ยวมาประกันเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเมียด่าเพราะเดี๋ยวเมียขับไม่ได้
เดี๋ยวบอกไม่กลัวเมีย
ไม่เมีย โธ
อ่ะ
่
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
อย่าเอาคลิปคำว่ากลัวเมียออกเลยนะ
พูดแล้วขึ้น
ผมว่าแล้วไงผมโดนแล้วล่ะผมพลาดแล้วล่ะ
เราอย่าไปกลัวเราแค่แบบกลัวเขาเสียใจเฉยๆ
มีเมีย
โอ้โหเหลืออะไรพี่
กี่คน
มีคนเดียวเลย
ไปไหนพี่
ตรงๆไปนู่น
ลองไปเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเราน่าจะไปด้วยกันไม่ได้แล้ว โอ้โห
ถ้าโดยปกติถ้าเราขับเราจะใช้โหมดไหนพี่อ่า
หมายถึงขับใช้งานเหรอ
ใช่
ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปหมวดหนึ่งก็ได้
โหมดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้า พี่อยากได้แบบว่ากระฉับกระเฉงหน่อยแบบว่าแบบแรงแรงกว่าเดิมอ่ะแรงกว่าหมวดหนึ่งเงี้ยอยากซิ่งบ้างในบางเวลาก็หมวดสอง
แต่โหมดจะอ๋อ AI มันก็ประหยัดของมันเอง
ใช่ AI มันจะ เลือกการขับเอ้ยเลือกโหมดให้เราอัตโนมัติโดยมันจะคำนวณการใช้คันเร่งของเรา
ส่วนมากก็ใช้โหมดหนึ่งกันตลอดเลยไม่เปลี่ยน
แล้วแต่พี่ <laughs> ใช่บางคนก็หมวดหนึ่งยาวเลยบางคนก็สองยาวเลย
อืม
ใช่หมวดหนึ่งอาจจะเก็บไว้ให้แฟนคลับหรือไม่ก็เก็บไว้ให้เผื่อแบบว่ามีคนยืมรถไปขับไม่อยากให้เขาขี่เร็วก็ปิดกล่องก็ได้หรือหมวดหนึ่งก็ได้
อืม
ใช่แต่จริงๆแล้วอยากให้ใช้สองหมวดมากกว่าอยากให้หมวดหนึ่งใช้งาน
โหมดสองเวลาไปขับเที่ยวไปไกล่
ใช ซิ่งอะไรพวกนี้ได้หมด นี่ยังไม่ลองเหยียบเลย
ๆยังรถเป็นข้างหน้า
<laughs> อันนี้รู้สึกไหมที่ตั้งแต่ขี่ออกมา
ขึ้นขึ้น
เพราะว่ามันจะขึ้นไวกว่าเดิม
ใช่ครับโอเค
แต่มิตซูมันได้เปรียบชาวบ้านเขาก็เกียร์แม่งกระชับด้วย
8เกียร์พี่
ใช่แล้วแม่งวิ่งวิ่งดีด้วย
มันวิ่งอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> คือเดิมๆแม่งวิ่งดีอยู่แล้วอะ
มันวิ่งอยู่แล้ว น้องที่ไหนบอกพี่ไปทำทำไม
มัน <laughs> มันไม่พอตีนพี่เขาบอก <laughs>
รถวิ่งอยู่แล้วเอา ไม่อ๋อ ใช่ไหมเครื่องผมเคยกดไปแต่ก่อนจะเอาออกใหม่ๆด้วยความห้าว
อืม
200ยังไปเรื่อยๆนะ
เหรอเฮ้ยแสดงว่ามันไม่ล็อกความเร็วปลายให้เหรอ
190 200เนี่ยคืออยู่แต่ก็อยู่ประมาณนั้นนะ
อ๋ออาจจะ 195หรือเปล่า
แล้วก็ผ่อน ใช่นั่นนะ
เพราะว่าส่วนมากรถเดิมโรงงานมันจะล็อกความเร็วปลายมาให้
ไม่ถึง ใช่ แล้วเราจะเหยียบได้ยังไง
แล้วแต่พี่นะอยู่ที่พี่เลย <laughs> ไม่เหยียบ เดี๋ยวแล้วกระแทกไปเลยเฮ้ย อันนี้แค่หมดหนึ่ง
ปิดปิด
ปีดเลยนะ
ปิด
<laughs> อย่าลืมกลับรถพี่
ครับ
นี่ขวามือข้างหน้านะ นี่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
นี่เหรอ
ใช่แล้ว ไม่มีควันด้วย
เยี่ยม หาเลยผมเชื่อไหมผมดูต้องมาตั้งหลายร้านแล้ว
อืม
แต่ว่าน้องมันพอดูไปปุ๊บ มันก็ดีทุกร้านแหละแต่ว่าเราชอบร้าน
อืม
ผม ดูแลวรีวิวพี่อ้วนกับพี่เจ๋งน่าจะโอเคกว่าเยอะเลย และ
อยู่ที่ความศรัทธา
ใช่
<laughs> ชอบที่ไหนก็ทำที่นั่นแหละ
คือจริงจริงๆใช่ใช่
จะได้ไม่มีปัญหาจะได้อยู่ยาว
อืมอันนี้กล่องเนี่ยเรารับประกันไหม
รับประกันมีประกัน3 ปีมีปัญหาไงก็เอาเข้ามาเคลมของใหม่ได้เลยและส่วนเรื่องจูน
อืม
เพิ่มลดฟรีตลอดชีพ
อืม
ใช่ แต่ <coughs> แต่ถ้าเอาไปเหมือนแบบไปที่อื่นถ้าที่อื่นเขา จูนแก้มาอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มต้องเสียค่าจูนใหม่ถ้าเอาเข้ามาจูน
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าสมมติลูกค้าเอาไปเปลี่ยนโบเองอนาคตนะไม่มีเวลาเข้ามาอยากเปลี่ยนโบเปลี่ยนหัวฉีดอย่างเงี้ย
อืม
สามารถเปลี่ยนที่ที่อื่นก็ได้เอาเข้ามาผมจูนให้ฟรีอยู่แล้ว
ได้
ใช่
แต่ว่ามันไม่ปกติอะถ้าเราขับแค่เนี้ยเวลาเราเหยียบอะมันจะหน่วงแต่นี่มันแบบลดอาการหน่วงเลยนะ
อืม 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 ใช่ ใช่รถอันเนี้ยลดการหน่วงมาแล้วเพราะว่าแรงม้าแรงบิดมันเพิ่มขึ้น
อืม
ช่วยอาการหน่วงก็จะหายไป เมื่อกี้โหมดหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดโหมดสองให้
คือว่า ครับ โอ้โห
มันก็จะมาหนักหน่อย <laughs> กลัวแฟนพี่ใช้โหมดสองแล้วเขาตกใจ
คนละเรื่องเลย
<laughs> ตอนจังหวะมันจะพุ่งอ่ะ อันนี้ยังเหยียบไม่สุดด้วยใช่ไหม
นิดเดียวเองเพราะรถมันเยอะผมไม่
โค้งเยอะด้วยเส้นนี้
อืมที่จริงอะถ้าแบบเป็นทางตรงในการ test รถแจ๋วเลยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าอู่ใหม่อะตรงยาวๆเลย
เดี๋ยวหลังเราต้องไปปูใหม่
ใช่ มากินกาแฟเฉยก็ได้นะ
อืม
มาเล่นนั่งเล่นด้วยกันเฉยก็ได้
รับได้พี่รับได้
ไม่ยังไม่อยากรับเลย
อืมผมรู้ว่าพี่อัดคลิปอยู่
อย่า เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ดึงไงเข้า
เดี๋ยวถ้าเป็นเมียโทรมาเดี๋ยวแม่ง ด่าในนี้อายคนเขาอีก
ยืด โอ้ยเมียไม่ด่าหรอก
<laughs> เหรอ
ไม่ด่าเมียผมเป็นคนเงียบไม่ค่อยด่าไม่ค่อยพูด ไม่
อืมแต่ถ้าด่าทีก็
ไม่ด่าเลยจริงๆตั้งแต่คบกันมาเนี่ยมีลูกสองคนเนี่ยไม่มีด่าเลยนะครับ
เหรอ หุย แสดงว่าพี่ไม่ค่อยนอกลู่นอกทางเหรอหรือว่าเขาจับไม่ได้
คือ เหมือนกับว่าเราเคยเป็นผู้ชาย ที่สุดไปแล้วไง
อ๋อ
แล้วพอแต่งงานมีลูกก็กลับมาดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบเออมันก็ไม่ได้ ยุ่งเลย
ใช่ก็เมียก็ไว้ใจ
แต่โหมดสองขับดีนะ
ใช่วันนี้แท้ก็เร่งน้อยมากเลยเมื่อกี้ มันไปดีกว่าเดิมด้วย
ไปเรื่อยๆด้วย ผมใช้โหมดสองอยู่แล้ว
<laughs>
อัตราการกินน้ำมันโหมดหนึ่งโหมดสองเหมือนกันนะ
อ่ะถ้าพี่ขับโหมดสองแล้วพี่ขับแบบว่าไม่ได้ใช้คันเร่งลึกอย่างเมื่อกี้
อืม
ประหยัดกว่าโหมดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นคนใช้คันเร่งเยอะโหมดหนึ่งจะประหยัดกว่า
อืม อืม
ใช่
แต่มันก็จะประหยัดกว่าเราไม่ได้ติดกล่องอยู่แล้ว
ประหยัดกว่าแน่นอนมาก
ถึงแม้จะขัดอะไรก็ประหยัดกว่าเยอะอยู่แล้ว
ใช่ประหยัดต้องบอกว่าประหยัดกว่าแน่นอนมากหรือน้อยอยู่ที่การใช้คันเร่งของเราจริง
อืม
นั่นแหละส่วนสำคัญเลย
โอเค ไปเข้าอู่ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วพี่
จ่ายตังค์ก่อน
<laughs> อันนี้วิ่งดีปกตินะผมไม่ได้มีจ้างมารีวิวนะ
ไม่โอเคพี่
<laughs> วิ่ง
ถูกใจมากผมบอกเลย
ไม่ ไม่ได้บังคับว่าต้องให้พูดว่าวิ่งดีนะ
ไม
อันนี้จากความรู้สึกเลย
่ ใช่ครับความรู้สึกเลยคือว่าดีกว่าเดิมทุกอย่างดีจบ
ใช่ไหม อ่า
ด้วย
ขับขี่ง่ายด้วย
ใช่ครับ
เมียไม่ด่าด้วย
ไม่กล้าด่าหรอกเราคุมเมียอยู่
<laughs> โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ติดตามต่อนะฮะสำหรับใครที่อยากให้พัฒนาไหนก็คอมเมนต์มาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ฝากติดตาม Facebook YouTube TikTok ว่าอยู่ได้ด้วย สวัสดีครับ
พี่เขาบอกถ่ายได้ไม่ได้แอบเมียมา
ไม่ได้แอบเมียอนุญาตแล้ว
เมียคนไหนอนุญาตพี่
3,500
เมีย3,500อะไร
ไม่ใช่กล่อง3,500
บอกเขากล่อง3,500
ใช่
แล้วผมบอกไปในคลิปแล้ว9,900
อ๋อไม่เป็นไรผมพูดเล่น
ไม่เป็นไร
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเมียด่าเพราะเดี๋ยวเมียขับไม่ได้
เดี๋ยวบอกไม่กลัวเมีย
ไม่เมีย โธ่
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
อย่าเอาคลิปคำว่ากลัวเมียออกเลยนะ
พูดแล้วขึ้น
ผมว่าแล้วไงผมโดนแล้วล่ะผมพลาดแล้วล่ะ
เราอย่าไปกลัวเราแค่แบบกลัวเขาเสียใจเฉยๆ
มีเมีย
โอ้โหเหลืออะไรพี่
กี่คน
มีคนเดียวเลย เมียไม่ด่าด้วย
ไม่กล้าด่าหรอกเราคุมเมียอยู่เมียอนุญาตแล้ว3,500
เมียบอกเขากล่อง3,500
ใช่
แล้วผมบอกไปในคลิปแล้ว9,900
อ๋อไม่เป็นไรผมพูดเล่น ไม่กล้าด่าหรอกเราคุมเมียอยู่ผมพูดเล่นผมพูดเล่น